หนาวไหม
โอ้ย ขี้ช้างเพียบ <laughs> เออ
เฮ้ย นี่เก่า
เจอแล้ว เดี๋ยวเราต้องเก็บของขึ้นรถนะ เดี๋ยวกวางมันมารื้อ ไอ้สามตัวเมื่อกี้ แกะกล่องดูสิเนี่ย กล่องเนี้ยจะมีเนื้อหมู เออ นั่นแหละ เออ เอายกให้แม่ไป
มานี่ มานี่ เอามานี่ น้ำร้อนจะลวกมือ
เอาบ้านนี้ โอ้ย ห่มผ้าแล้วบ้าน <laughs> ห่มผ้า เฮ้ย หนาวมาก ดูที่อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย น้ำ
โคตรเย็นเลยอะ
น้ำมันเย็นจัด พักไปครึ่งขวด <laughs> งานนี้ไม่เน้นประหยัด อะไรนะ ปากช่อง
เป็นไงเล่าตะคริว
คือนั่งให้เยอะไม่พอนะ นั่งอ้วนด้วย เป็นอุทยานแห่งชาตินะ จะมาปลูก
นั่นน่ะ เจ๊พอดีเลยอ่ะ เลย นี่นะ